โลกิ โลกิครับ นี่ที่นอนผมนะพี่ พี่จะนอนแบบคนไม่ได้โอเคปะอันนี้ที่นอนพี่ ที่นอนป้าป๋า ฮะ โลกิจะนอนแบบนี้ไม่ได้ โลกิต้องลงนี่มานอนอย่างพี่จาเขานี่เขานอนข้างล่างกันหมดนี่ ฮะ พี่กิเป็นหมาพี่กิต้องนอนข้างล่าง ลุกเร็ว กี โลกิมานอนข้างล่างเร็ว เร็วเร็ว มึงไม่ต้องมาแกล้งหลับ มึงไม่ใช่คนมึงจะนอนข้างบนไม่ได้กี โลกิลงมานอนข้างล่างนี่ เร็ว เอา มึงไม่ต้องมาทำหน้าไม่พอใจนั่นที่นอนกู เฮ้ย เฮ้ยมึงเข้าใจภาษาคนปะเนี่ยกีลงมา นี่มันนอนกับนินจานี่นินจาเขายังนอนข้างล่างเลยเขานอนข้างล่างกันหมดสี่ตัวเนี่ย เห็นไหม มึงจะอภิสิทธิ์คนเดียวไม่ได้ <laughs> กี โลกี กีเอ้ยเฮ้ย กี กีลงมานอนนี่เออ เออ เอา เอา เฮ้ย ลุกขึ้น <laughs> ไอ้นี่นี่ ยังอีก เออ นอนข้างล่างเป็นหมานอนข้างล่างเออ ที่นอนของป้าป๋าแย่งนอนได้ไงฮะ <laughs> โอ้ยกี่กี่เอ้ยนอนสบายเลยมึงฮะ เออน่ารักคุยรู้เรื่องกับไอ้จาเยอะก่อนไอ้จาแม่งไม่ลุกให้กูนอนเลย กิน่ารักที่สุดเลย มาแย่พี่จาต่อพี่จาหยับยาวเย่ จาหยับยาวยีขี้มูกใหญ่ด้วยวาย นอนหลับน้ำลายเยิ้มเลยวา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 ย โทล่าก็ยังไม่หยับโนว่า แม่โมทำอะไรลูก โอ้แม่โมนอนโอ้ นี่นอนเกลื่อนเลยเห็นไหม เฮ้ยมันหมาต้องนอนข้างล่างโอเคป่ะ แอร์บ้านเราอุณหภูมิที่23ไม่ต้องกลัว หนาวชิบหาย